โอเคครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox กันนะครับ วันนี้เรามาเล่น กับแบบที่มีชื่อว่า Epic Mini Game นะครับ แบบนี้จะมีมินิเกมให้เราเล่น หลายมินิเกมนะครับแต่ละมินิเกมจะสุ่มๆไปนะครับ แล้วนี่จบนะครับ จบแต่เมื่อกี้นี่ นะครับ มินิเกมต่อไปเราจะมาในอีก5 วิ โอเคโต้ลูกบอลโต้ลูกบอลนี่เราจะให้เราไปเก็บลูกบอลงานนะครับ ให้โยนใส่ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับให้หมดนะครับ หรือไม่หมดก็ได้ครับขอให้จำกัดทีมให้มากที่สุดครับ Make it Oh my gosh เฮ้ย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  กลายเป็นว่าทีม ตื่นก่อน โอ๊ย นี่ก็ได้ นี่ก็ได้เลยครับ โอเคมาแล้วครับอันนี้มีเกม ลูกโป่งอะไรก็ไม่รู้นะครับลืมอ่านชื่อเมื่อกี้ อ๋อยิงลูกโป่งให้ถูกสี แดง อ๋อสีเหลือง โอ้ยก็ เราผิดนะครับเมื่อกี้ขอโทษที เฮ้ยยิงเร็วยังวะ โอ้ แล้วกูไปทันใครแล้วกูจะทันใคร มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ เหนียวจริงวะ เซียนนะ เราจะเซียนยิงลูกโป่งครับ นี่2 แต้มแล้ว โอ้ เราแพ้อีกแล้ว โอ้ทำไมเราไก่อย่างงี้อ่ะ แบบโคตรกากเลย โอเคครับรอไปเกมต่อไปกันเลยเกมต่อไปมีชื่อว่า แพร่ระบาดเชื้อ โควิดหรือเปล่าวะ โควิดอะ โอ้ เราหนีเชื้อยังไงอะ อ๋อต้องหลีกเลี่ยงการโดนแพร่เชื้อ แพร่เชื้อไปไหน หลีกเลี่ยงเนี่ยก็คือยังไง ห้ามเจอผู้คนเลยเลย โอเคโอเค ไป ไปไปไป แล้วใครติดเชื้อเราจะรู้ได้ยังไงอะ เราจะรู้ได้ยังไง เอสีท่าไม่ดีละ อ๋อ ไอ้เชื้อในเชื้อแน่นอน เนี่ยใช่เลย โดน โดนโดน โดนแน่ Jesus โอ้ย แหละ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  เราอยู่รอดกันครับเกมนี้เราชนะไปว่าเราชนะไป เกมนี้ก็จะมีระบบร้านค้านะครับ นี่ ซื้อเอฟเฟกต์ ซื้อได้นะ โอเคมีเกมต่อไปนะครับ นักดาบฆาตกรนะ ฟันกันแน่เลย อาจจะใช่นะ แน่นอนแน่นอน ผู้เล่นคนนี้จะได้รับดาบ คือใคร อ๋อ มาแล้วนักดาบมาแล้ว ตรงนั้นนี่ครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ย อุ้ย ตกใจ ตกใจ ตกใจหมดเลย อุ้ยเมื่อกี้ตกใจตกใจจริงๆนะครับ เซิร์ฟเหลืออยู่5 คนเองครับ ทำไมเซิร์ฟนี้น้อยจังอะ งั้น เดี๋ยวเราไป เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เลยกันเลยให้แบบคนเยอะๆครับจะได้สนุกสนุกไป let's go โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เราได้ย้ายเซิร์ฟมาตอนนี้ คนก็เยอะอยู่นะครับ เยอะมากๆโอเคจะได้สนุกสนุก เยอะแบบนี้นะครับดี แบบดีมากๆ ผู้ชนะเป็นRV นะครับผู้ชนะโอเคมีเกมต่อไปมาแล้วครับ โอเค มินิเกมต่อไปนี้ครับชื่อว่า ปืนใหญ่ช้าครับ มันช้าขนาดไหนกันเชียววะ มันจะช้าขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป เหยียบปุ่มตามพื้นที่ที่ปรากฏโอ้ ทำลายปืนใหญ่ฝ่ายตรงข้าม โอเค อ๋อคนนึกว่าให้เหยียบค้างโอเคเต็มแล้ว ยิงยิงคลำก็ไม่เหยียบ เอา อีกอัน ยิงยิง ยิง มันก็ไม่เหยียบให้หมดเนาะ อ๋อ มึงไม่เหยียบเฮ้ยเพื่อน โอเคครับเรา ฝั่งเราฝ่ายชนะนะครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมคนนี้เขาเท่ยัง สายฟ้าอุ๊ยสายฟ้ารอบตัว เราเป็นนกทวิตเตอร์เดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อนครับ ที่เรามี อะไรอ่ะ เฮ้ยผมมีด้วยเหรอ โอ้ Jesus เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอีกอันนะครับ เปลวไฟ นี่ เท่ๆเลย อะไรอ่ะ28เหรอ27 27 27 27 27 เอ้ย28ไงวะ แล้ว28ไหนอ่ะ26อ้าว28หาย ตัวนี้หรือเปล่า เอ้าไม่ทันเอ้ายังงงอยู่เลย คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ย ว้าว Oh Jesus มีเกมต่อไปนะครับชื่อว่าตัดทาเลเซอร์นะครับ เป็นยังไงวะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ อันนี้นะโดยเฉพาะอันนี้นะ ตัดทาเลเซอร์ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย เพิ่งได้เจอนะครั้งนี้ เล่นไงก่อน เล่นยังไงกัน ไม่ใช่วิ่งผ่าน อ๋อแบบนี้ จุ๊บ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ my god โอ้ my god อะไรแบบนี้ครับ ใช้ชิปล็อก อู้อู้ ตายกันหมดเลย เหลือรอดแค่อุ้ยเยอะนะ อุ้ยรอดได้ไงอะ เหลือ4 คนเองเอา โอ้คน มัวแต่ดูมัวแต่นับโอ้ โคตรกากเลยผม แบบ โคตรกากกากมากๆเลย แบบกากจริง อุ้ย คุณผู้หญิงกับระบบคุณผู้หญิงตัวสูงเลย โอ้โห โอ้โหเทียบกับผมแล้ว เชี่ยเชี่ยนี่มันเป็ด เฮ้ยเป็ดเป็ดเจอเป็ดครับ <laughs> เวนนี่ โอเคครับเลิกไร้สาระได้แล้ว กับมินิเกมต่อไปครับทะเลาะวิวาทในเมือง ก็จะไปที่ ทุย จะทะเลาะวิวาทกันทำไมในเมือง ไม่รู้ครับใช่ไหม เราเป็น3 คนสุดท้ายที่เหลือรอด ทำไมอ่ะ ตีเขานะ มาดิ fighting fighting หมัดเราใหญ่ครับหมัดเราใหญ่โอ้ยโอ้ยหมัดใหญ่ครับหมัดเราใหญ่ เฮ้ย เวน เกือบตายครับเกือบตายผมได้เกือบตายแล้ว โอ้ย ไอ้ตัวสูง ตัวสูงนี่ตัวสูงจัดเลย ไหนอีสูงเนี่ย โอ้โหอ้าว เอาตายเฉยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่บ๊ายบายด้วยครับช่วงนี้ก็โควิดระบาดครับก็ระวังตัวกันด้วยนะครับออกไปไหนก็ใส่แมสนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยพูดแบบนี้ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปนะครับบ๊ายบาย